เป็นพนักงานเทสลาคนไทยที่อยู่ที่ Tesla Gigafactory Austin นะครับ ความเครียดในการทำงานบริษัทเนี้ยกับบริษัทอื่นกันเขาเนี่ยคนไทยเขาอยากมาทำงานเทสลาน้องเมย์จะแนะนำคนไทยยังไงบ้าง เพื่อให้ได้มาทำงานที่เทสลาสวัสดีครับพบกับผมบิงบิงไดครับผมและนี่
ใช่ค่ะ เมย์ค่ะ
ชื่อน้องเมย์นะครับ เป็นพนักงานเทสลาคนไทยที่อยู่ที่ Tesla Gigafactory Austin นะครับ ไปได้ contact มาก็ติดต่อพี่ชัยแล้วก็ติดต่อผมมาระหว่างที่เรากำลังถ่ายรูปในงานเนาะ
อือหือ
เป็นคนคนไทยคนแรกที่ผมได้สัมภาษณ์นะ แต่ว่าจริงๆ ไม่ใช่คนไทยคนแรกที่ทำงานที่นี่
มีมีอีกใช่
มีคนไทยหลาย ๆ คนที่ทำงานที่นี่นะครับผมแต่ดีใจมาก ๆ ที่ได้น้องเมย์มาสัมภาษณ์วันนี้นะครับ ได้มารายการ
ค่ะ
Blink Drive กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยน้องเมย์เรียนอะไรมาก่อนครับ
เรียนจบจริงๆ จบ engineer มา
จากไทยหรือว่าจากที่จากที่นี่เหรอ
ที่นี่ค่ะ ก็คือจบม หก ที่ไทยแล้วก็มานี่เลย
โห
ค่ะ ได้ทุนมา เป็นนักกีฬากอล์ฟเมื่อก่อน
ปอตรี เป็นทุนฟูไบรท์
อย่า full ride ก็คือแบบฟรีหมดเลยสี่ปี
ฟูไบรท์
ทั้งหอทั้งทุกอย่างฟรีหมดเลย
โอเคแล้วพอมาเรียนปอตรีที่นี่
ค่ะ
เรียนวิชาอะไรนะฮะ engineer
เรียน engineering
มหาลัยอะไรครับ
เอ่อ ตอนแรกมาอยู่ Midwestern สองปีที่เท็กซัส
อ่าครับผม
แล้วก็เอ่อ transfer ไป Delaware ค่ะ
แล้วจบที่นั่น
จบที่นั่น Delaware State University สองปี
แต่ถามว่าจบที่นั่นก็ไม่ได้ทำงานที่นี่เลยนี่
อย่างไปเป็นเอ่อ manager เป็นแบบ organization อะ Panda Panda Express เคยกินไหมคะ
อ่าครับผม
ค่ะ เป็นเป็น manager อยู่ร้านนั้น แล้วก็เสร็จแล้วก็ไม่ชอบรู้สึกว่าไม่ชอบแบบพวกร้านอาหารพวกอะไรเงี้ยมันแบบ fast pace เกินไป ก็เลยหางานออฟฟิศทำก็เลยได้ payroll ที่อื่น แล้วก็ทำอยู่ประมาณปีหนึ่งแล้วก็มาสมัครที่นี่
ตอนไปทำเป็นร้านอาหารน่ะกี่ปีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละมัน
ทำอยู่ปีสองปี รู้สึกว่าแบบอยากใช้อะไรที่เรียนมาให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้แบบ physical อะไม่ชอบใช้แบบร่างกาย
อ
ไม่ชอบแบบ อยากนั่งเฉยๆ อยากนั่งแบบ
ออฟฟิศ
อือหือ
อ่าโอเค มันยากไหมกับการที่จะเปลี่ยน
ใช่
field งานจากอีกงานหนึ่งมาอีกงานหนึ่ง
ไม่ยากมากเพราะว่าตอนตอนที่ทำเป็น manager อ่ะมันก็มีแบบมันทำหลังหลังบ้านอยู่แล้ว เพราะว่า manager ไม่ใช่แบบว่าต้องไปผัดต้องไปอะไรอย่างเงี้ยคือมีบ้างแต่ว่าส่วนมากเป็นงานหลังบ้านก็คืองานพวกเอกสารพวก payroll พวกอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ก็เลยมีพื้นนิดหน่อย
แล้วปฏิบัติต่อเป็นงานที่สองคืองานอะไรนะครับ
payroll ค่ะ เป็น payroll เต็มตัว
payroll อ่า payroll เอช อาร์ อย่างนี้ เอช อาร์ payroll อย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วถัดมาเป็นงานนะครับ
ใช่ใช่ แล้วก็ เหมือนเหมือนเก็บประสบการณ์อะเพราะว่าจริงๆอะเคยสมัครที่เทสลาแล้วก่อนก่อนได้งานนั้นแต่ว่าไม่ได้ เพราะว่าไม่มีประสบการณ์ ก็เลยเราก็แบบโอเค take pay cut ไปลองทำงาน payroll ที่อื่นสักปีหนึ่งเก็บประสบการณ์แล้วก็มาใหม่
ถามจริง ๆ ว่าตอนนั้น inspire อะไรเทสลาไหมทำไมอยากสมัครที่เทสลาเลยอะงานที่นี่เหรอ
คือจริงๆเพิ่งเพิ่งย้ายมาที่นี่
อ๋อครับ
เราก็แบบก็หาจริงๆอะคือหาอะไรก็ได้ แต่
มีบริษัทแบบคู่แข่งที่แบบในใจไหมกับเทสลาตอนนั้น
ไม่ไม่ค่อยนะ ที่นี่ก็คือคือมุ่งอยากได้อยากได้ที่นี่ใช่
คือมุ่ง มุ่งไปเทสลา อืมแล้วย้ายเมืองไหมครับตอนนั้นมา
คือคือตอนย้ายมาไอ้ที่ทำที่ทำเป็น manager คืออยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ออสติน
ใช่ คืองานแรกที่ได้ที่แบบเป็นงาน official เลยคือเป็น manager ที่ร้านอาหาร Panda
ที่ออสติน
ที่ออสติน
แล้วก็ได้งาน
ใช่
payroll ที่ออสตินเหมือนเดิม
ใช่
แล้วก็จากนั้นก็มาสมัครงานที่กิกาออสตินได้งานตอนเดือนกันยาปี
ที่นี่
สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเมื่อ หก เดือนที่แล้วนี่โรงงานก็มันยังแบบครึ่งครึ่งกลางๆ
เริ่มน่าจะเริ่ม operating ประมาณ June แต่ว่าแต่ว่าเริ่มตอนแรกตอนแรกมีคนทำแบบทำใน contain
ก็มีออฟฟิศ
container อยู่ใช่
มีออฟฟิศอยู่พูดง่ายๆคือมาตั้งแต่กันยาปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงทุกวันนี้
ใช่
ปีสองพฤษภาสองพันยี่สิบสาม
ใช่
ความเครียดในการทำงานบริษัทเนี้ยกับบริษัทอื่น
จริงๆ หนูไม่มีอะไร compare นะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเป็นบริษัทใหญ่ที่แรกที่หนูทำหนูก็เลยไม่รู้ว่า environment ของบริษัทใหญ่บริษัทอื่นมันเป็นยังไง แต่ว่าถามว่าโอเคไหมก็ก็โอเค เราเรารู้ใน area ของเรา คือคือเราเรารู้แบบของเราอะเราโอเค แต่ถ้าเราไม่รู้เราจะเราจะงานหนัก
ก็คือถ้าเราเชี่ยวชำนาญในสิ่งที่เราทำงานมันจะเบาเพราะว่า
ใช่เราก็โอเคเราก็จะเบาเราก็ไม่เครียด
แสดงว่าปริมาณงานมันเท่าเดิม
ใช่
แต่ถ้าเราเก่งเราก็จบง่ายงานง่าย
ใช่
overtime นี่นี่ฟรีไหม overtime นี่คือ over ฟรีไหม <laughs> บริษัทเก่าพี่ที่ไทยอ่ะ overtime นี่คือฟรีนะ
อ่ะใช่ก็คืออาจอาจจะไม่เหมือนที่ไทยตรงตรงเนี้ยเพราะว่าที่ถ้าที่ไทยก็คือทำไปเถอะทำจนกว่างานจะเสร็จได้จ่ายเท่าเดิม
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าที่เนี่ยอย่างเช่นพวกที่จ่ายเป็น hourly ก็คือจะใช้เจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงอยู่ก็ได้จ่ายตามที่ใช้ใช้งานจริงยิ่งยิ่งยิ่งแบบถ้าอยู่ใช้เวลานาน
คือ ที่ใช้ครับ
clock in นานอยู่ก็ได้จ่ายเท่านั้นไม่มีการแบบเหมาจ่ายไม่มีการแบบ
อืมครับทำงานวันละแปดชั่วโมงใช่ไหมฮะก็คือไม่มี
ใช่
overtime ยกเว้นจะมีงานหนักเข้ามาอะไรอย่างงี้ไหม
เออก็เป็นแบบ depend on business needs ถ้าเกิดแบบช่วงไหนยุ่งยุ่งก็ก็มีบ้างแต่แบบ
เขาก็จ่ายเพิ่ม
ทำเราทำเราก็ได้จ่ายอืมไม่ใช่ว่าแบบ
อืมเอออันนี้ make sense นะ
ใช่ไม่ใช่ว่าจะทำฟรีแบบ
อ่าอ่าโอเคถามง่ายๆเลยนะคำถามนี้พี่อยากรู้มากเลย
ใช่
inspiration ให้กับเด็กไทยหลายคนที่เขาวางแผนอยากจะมาทำงานกับบริษัทรถยนต์เพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนเนี้ยประเทศไทยอ่ะมันเป็นประเทศที่กำลังไปข้างหน้าแล้วสังเกตดีๆว่าตอนนี้ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในไทยอ่ะอันดับหนึ่งของอาเซียนนะเออดังนั้นเนี่ยเขาก็สนใจเทสลาเหมือนกันเขาเนี่ยคนไทยเขาอยากมาทำงานเทสลาน้องเมย์จะแนะนำคนไทยยังไงบ้างเพื่อให้ได้มาทำงานที่เทสลา
อืม บางตำแหน่งเข้าง่ายเงินอาจจะไม่เยอะมากถ้าอยากทำจริงๆลองทำไปก่อนอยู่ไปสักพักหนึ่งสามารถแบบ transfer ไปตำแหน่งอื่นได้ง่ายกว่าดีกว่าแบบว่าโอเคอยากเข้าตำแหน่งนี้ต้องตำแหน่งนี้อย่างเดียวตำแหน่งสูงก็จะเข้ายากอาจจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาเลยด้วยซ้ำเพราะคู่แข่งเยอะ
อืม อ่า ครับแล้วเขาต้องปูพื้นฐานอะไรคือเรียนมหาลัยทั่วไปแล้วก็สมัครเข้ามาได้เลย
ค่ะ จริงๆพื้นฐานแล้วแต่ด้วยนะแล้วแต่ experience แล้วแต่ ประสบการณ์ที่มี แต่ว่าอย่างของหนูอะหนู job hop บ่อย อย่างคนไทยอะคนไทยจะบอกว่า job hop เป็นเรื่องผิด
อ่า ใช่
job hop เป็นเรื่องไม่ดี ไม่ควรทำเรซูเม่จะแบบไม่ดี
วัฒนธรรมที่ไทย
แต่อย่างหนูอะตอนทำตอนทำเป็น manager อะจริง ๆ ได้เงินเยอะกว่าที่นี่อีกนะ ตอนทำเป็น manager เพราะมันมีโบนัสมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชั่วโมงการทำงานคือแบบทำงาน เจ็ดสิบแปดสิบ ชั่วโมงต่ออาทิตย์คือไม่ไหว แต่ว่าถามว่าที่หนูอะอยากมาทำที่นี่ใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เข้าทำตั้งแต่ปีแรกที่สมัคร หนูยอม take pay cut แล้วไปทำบริษัทเล็ก ๆ เพื่อให้ได้ประสบการณ์ หนึ่ง ปี แล้วกลับมาสมัครใหม่ มันต้องลองหลายทางไม่ใช่ว่าแบบว่า
ต้องรักมากเลยนะเนี่ย
เออ สมัครแล้วไม่ได้ ไม่เป็นไรรอปีหน้าจะสมัครอีกสมัครอีกสมัครอีก แต่ถ้า you ไม่เปลี่ยนประสบการณ์งาน you ไม่เปลี่ยนแบบ route you ไม่เปลี่ยน path ก็คือแบบอาจจะอยู่ที่เดิมคือคือ
ตอนนี้
job hop ไม่ใช่เรื่องไม่ดี
ถ้าเราเส้นทางแรกไม่ได้ เราต้องมีแผน A แผน B แผน C ด้วยแผน
ใช่
A มันไม่ได้ แล้วอีกอย่างเนี่ย ในอเมริกา job hop เป็นเรื่องธรรมดามาก ๆ นะครับ
มาก ๆ ใช่ค่ะ
การที่เราอยู่องค์กรใดองค์กรหนึ่งเป็นเวลานานๆ บางทีประสบการณ์เราอาจจะไม่เท่ากับการที่เรา job ไป job hop ไป สามสี่บริษัทแล้วกลับมาที่เดิม
ใช่
คนคนก็ชอบด้วยนะ เพราะว่าเราไปได้ประสบการณ์จากบริษัทอื่นมาแล้วมาพัฒนาบริษัทตัวเอง
ใช่ อือฮึ
นะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าวัฒนธรรมแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
ใช่
ดังนั้นไม่ไม่สามารถเอาเอาสิ่งที่เราใช้ที่เนี่ยไปเอา compare ที่ไทยได้ แต่คนที่อยากจะมาทำงานที่อเมริกา ก็สามารถใช้วิธีนี้ในการที่ hop ไป hop มา แล้วสักวันหนึ่งเทสลาอาจจะเห็นเรซูเม่ของเรา เพราะว่าเออเรามีประสบการณ์
ใช่ อย่าคิดว่าแต่แบบว่างานต่อไปต้องได้มากขึ้น
อ่า
คือลดลดลงมานิดนึงก็ได้ แต่ว่าถ้ามันถ้าถ้า you เห็นว่าแบบ in the future มันจะแบบมันให้ประสบการณ์เรา มันให้แบบมัน build resume เราให้ดีกว่าที่ให้ดีกว่าเดิมอ่ะ ก็อาจจะลองไปทางนั้น วางแผนสักปีปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ transition ต่อได้
นะครับเชื่อว่าน้องเมย์อีก ห้า ปีข้างหน้านะฮะอาจจะเป็นผู้บริหารที่ไทยก็ได้นะครับผมเขาอาจจะเชิญไปอยู่เป็น Tesla director ที่ไทยเนาะเพราะว่าตอนนี้ Tesla director ที่ไทยนี่ทำงานแบบคนละทางกันมากเลยอ่ะโอ้ส่งรถกันไม่ทันสักคนเลย เพราะอาจจะมีการเรื่องการสื่อสาร communication แหละที่มีปัญหานะครับ
ใช่ใหม่อยู่ด้วยกำลังใหม่ใช่
ไม่ไม่อยู่อ้าวก็วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเมย์มากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็รอบหน้าถ้าถ้ามาออสตินอีกเดี๋ยวอาจจะมีคลิป สอง คลิป สาม เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะสามารถ collab อะไรได้ แต่อย่างที่บอกคือการที่เอาพนักงานเทสลามานั่งตรงนี้ได้เนี่ยค่อนข้างเสี่ยงมาก ๆ เลย มันมีเรื่องอะไรนะ non
เอ็น ดี เอ
อะไร เอ็น ดี เอ non disclosure agreement
เพราะเราเราต้องทรายก่อน ก่อนเข้ามาทำงานอยู่แล้วทุกคน
ใช่ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ถือว่าเป็นวิดีโอที่ rare มาก ๆ เลยนะครับในในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ